ทุกคนวันนี้ดาจะพามาดูมะเขือค่ะ นี่ปลูกมะเขือไว้สองต้นทุกคนมันออกลูกแล้วนี่ หนึ่งนะคะ สองทุกคน สามนะคะ ดีใจมากทุกคน <laughs> นี่มะเขือเจ้าพระยานะคะ ปลูกไว้อยู่สองต้นสี่ห้าลูกทุกคน นี่ มันได้กินผลด้วยนะ <laughs> ดีใจมากเลยทุกคน ที่ทำอะไรแล้วเห็นผลสำเร็จของมันนี่นะ มันปลื้มแล้วก็มันคุ้มค่ามากกับการที่เราตั้งใจแล้วก็รอคอยนะ ถึงจะเป็นแค่การปลูกผักเล็กๆ บางคนอาจจะดูว่าโอ้ไร้สาระ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะ สำหรับคนที่เขาไม่ได้ทำเกษตรหรือทำอะไรที่แบบว่าไม่เคยทำนะคะ แล้วก็เพิ่งทำครั้งแรกแล้วได้เห็นผลผลิตออกมาอย่างนี้นะคะ ดีใจมากนะคะ บางทีเราก็ไปเอา คลิปหรือสาระนะคะ จาก พี่ๆหลายๆคนหลายๆท่านในช่องนะคะ ที่เขาทำการเกษตรเนาะ เขาบอกให้เอาใบมันออกบ้าง ลูกมันจะได้ติดอะไรอย่างเงี้ย ดาก็พยายามทำตามนะคะ ก็ได้ผลดีนะคะ เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราเองเนาะ ดีใจมากค่ะทุกคน ชื่นชมผลงานกับดานะคะ